ดัง
จะสั่งเนี่ยของทำที่อร่อย
อ๋อ ก็
กาแฟอะไร
ได้หลายตัวเลยครับ
หวานอะไรพวกนี้
อ๋อได้ครับถ้าลาเต้ไม่หวานก็จะมีบราซิลครับ
เดี๋ยวเอาลองดูที่หนึ่งนะ
ครับได้ครับ
หนึ่งนะจ๊ะ
แล้วก็ ครับ
แก้วนี้จับเสือเลยนะ
ครับ
อันนี้ถนนแล้ว
ถนนเทพคุณากรครับ
ถนนเทพคุณากรก่อนทางกลับกรุงเทพนะครับ
ใช่ครับ ครับซอย5ครับติดซอย5
ซอย 5ถ้าไปทางนี้ก็ไปวัดโสธร เพจนี้นะเพื่อนๆ
ไม่อยากเลยครับได้เลยนะแก้วครับ ครับ welcome drink ครับระหว่างลูกค้าที่รอนะครับ ครับ welcome drink ครับ Have a good day ครับผม
Fine good morning
ใช่ครับ Fine good morning ครับผม
เป็นทาสแมวน่ะ
ใช่ครับทาสแมวครับ เปิดร้านเพราะว่าหาเงินไปเลี้ยงแมวด้วยครับ
เกียวลาเต้ตัวไหนดี
ถ้าลาเต้แนะนำก็จะมีตอนนี้มีของนานาแล้วก็เป็นของตัวนี้แล้วก็มี almond milk นะ
เดี๋ยวพี่เอานี้เดี๋ยวเชื่อคนเขียนเนี่ยเชื่อคนเขียน
แล้วก็บราซิล
ลาเต้อร่อย
ลาเต้จริงๆอร่อยทุกตัวฮะแต่ว่าลูกค้าเห็นแล้วคิดว่าเป็นนมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เลยอันนี้เลย เอออันนี้แหละอันนี้แหละลองดู
ครับได้ครับ
วันนี้คนเยอะเห็นบอกน้ำแข็งหมดไป3กระสอบแล้ว
ใช่ครับสามกระสอบแล้ว
<laughs> นี่เด็กส่งน้ำแข็งวันนี้ เด็กส่งน้ำแข็ง
ขายจนตาช่างก็แบตหมดเหมือนกัน ครับ
อะไรวะ N
NZR ครับ
NZR ใช่
ครับ ตัวนี้เป็นเฟืองไทเทเนียม master ครับ ตอนแรกใช้เลนสปีดแล้วไปเปลี่ยนมา มันเหมือนมันเฉพาะทางอันนี้ไปด้วยครับ
อืม
ก็เปิดหลักๆก็คือจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันธรรมดาเนี่ยจะหยุดทุกวันจันทร์ ครับเปิดร้านตั้งแต่7โมงปิดประมาณ10โมงครับ
อืม
ถ้ามา จะไปวัดโสธรทางเข้าวัดโสธรเลยครับ เส้นเทพคุณากรซอย5ครับ ใกล้ๆกัน อยู่ฝั่งขวามือนะครับถ้าฝั่งขาออกไปก็อยู่ซ้ายมือครับผม
อ่า
ครับ ปกติผมใช้บดมือด้วย
อ่า
มันก็เลยแบบจะนิ่งนิดนึง ตัวนี้บดไวครับ K-Max เมื่อก่อนใช้คีนูหนักไปหน่อยก็เลยขายเลย ถ้าเป็นบดมือต้องใช้เข็มเกลี่ยด้วยเพราะว่ามันกาแฟมันจับกันเป็นก้อนนะ แชมเลยแล้วกัน ขอให้เป็นวันที่ดีครับ ชื่อร้านเนี่ยก็คือมาจากแฟนผมแฮชแท็กของเขาเวลาเขาไปเที่ยวครับ เขาจะแบบค้นหา สิ่งดีๆในตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นสิ่งแรกก็จะเป็นกาแฟ กาแฟก่อนเลย เขาชอบไปเที่ยวไปแคมป์อะไรเงี้ยเขาก็จะทำกาแฟกินเองด้วย มันก็เลยมาที่มาก็เลยประมาณนี้ครับ มาจาก Fine Good Morning คือสามารถเข้าไปดูแฮชแท็กเนี้ยคำว่า Fine Good Morning นะครับ ไปดูใน Instagram ได้เลย มันก็จะมีการท่องเที่ยว ที่ทั้งไทยและต่างประเทศ ใครแบบว่าชอบเดินทางหรือชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูได้นะครับ ถ้าชอบถ่ายรูปเลยเนี่ย มีเพจของผมเองนะครับ เป็นชาลี01นะครับ search ใน Instagram chalee_01 นะครับชาลี01ก็จะเป็นการถ่ายรูปท่องเที่ยวนะครับ เป็น landscape เป็นหลักก็ใช้โดรนแล้วก็กล้องครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ นอกจากกาแฟแล้วก็ยังมีถ่ายรูปครับ ด้วย